ขอบคุณตลอดเวลาจริงๆที่ทำให้ มีความทรงจำที่ดีมากขนาดนี้มันมีอยู่แล้วแหละว่าคน ที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะสวยหรูอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ทหาร164เนี่ย คือมันไม่ได้สวยหรูหรอกผมก็จะพูดตรงๆก็คือว่ามันมีทะเลาะกันมันมีคอมเมนต์กันมันมีไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่ ผมพูดตรงๆเลยก็คือว่าคำว่าอิสลามเนี่ยคือไอ้ที่เราเห็นกันเลยในข่าวนะคือบางถามได้ผมอยากเปิด
อ่า
ให้ทุกคนได้รู้เลยก็ต้องแบร์ตอนแรกก็คือเราแบร์รับ เงินจากเขาก่อนพอแบร์พอมันเริ่มเต็มแล้วเราก็เริ่มกำแล้ว เริ่มกำเริ่มให้คนอื่นแล้ว
อืม
ครับ
ช่วงเวลาอยู่ในฝึกมันเหมือนกับเตาหลอมมาแหละนะมองดูแล้วอะเตาเมื่อไหร่ที่แบบว่า มีอะไรถูกโยนลงไปปุ๊บมันก็พยายามจะหลอมให้เป็นชิ้นเดียวกัน เหมือนกับคนต่างที่ต่างที่มาต่างนิสัยกันต่างบุคลิกพอเรามาเจอเตามันก็ต้องถูกหลอมให้เป็นเบ้าเดียวกัน พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง แล้วไว้พบกันใหม่
ขอบคุณมากครับ
โอเค
สวัสดีครับผมพลทหารธวัชชัยเขมรังนะครับ เป็นพลทหารผลัดที่1/64ครับผม
อืม <laughs> โอเค
เริ่มเลยนะ
มุมมองส่วนตัวที่ว่าแชมป์มองผมเนี่ยเท่าที่แบบว่ารู้จักกันมาเนี่ยมองว่าผมเป็นคนไงบ้าง
ถ้าผมมองบังเหรอผมมองว่า บังเป็นคนที่ให้ความรู้ สำหรับผมเลยนะบังให้ความรู้ผมที่แบบว่าได้ดีนะได้ดีมากเลยคือแบบว่าข้อคิดอะไรที่ผมแบบว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยคือไม่ว่าจะเป็นศาสนา ความรู้ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยบังคือคนที่สอนให้ผมแบบว่ารู้เรื่องหลายๆเรื่องที่แบบว่าที่ผมไม่รู้แล้วบังเป็นคนที่แบบว่าใจเย็นสอนให้ผมได้ใจเย็นได้แบบว่าคือผมมีบังเป็นตัวอย่างใน บางอย่างที่ผมใช้ชีวิต ผมกล้าพูดได้แบบเต็มปากเลยว่า ผมมีบังเป็นตัวอย่างในบางอย่างที่ผมเอามาบังเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่า เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจของผมที่ ผมอยากจะใช้ชีวิตได้มากขึ้นประมาณนั้น
อืม
ตั้งตัวเริ่มตัวแบบว่าเริ่มตัวใหม่ได้ประมาณนั้นครับ
แต่ถ้าพูดให้ถูกสำหรับผมก็คือ ผมไม่ได้แบบสอนเองผมบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ผมเคยทำเนี่ยมัน work ผมก็เลยมาบอกเองต่อ ผมไม่ได้ว่าจะถือว่าตัวเองเป็นครูนะ ก็คือว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยก็คือผม
ครับ
บอกผมเคยทำสิ่งนี้มาแล้วมัน work ผมก็เลยบอกต่อเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้มีความรู้อะไรแบบมากพอที่จะไปสอนใครเพราะว่าไอ้สิ่งที่ผม รู้ไอ้ผมที่ผมทำผมก็ ทำมาจากคนอื่นนี่แหละแล้วก็เรียนรู้จากเขาแล้วก็มาทำตามทำตามแล้วมันได้ผลแล้วผมก็ ส่งต่อให้เอง มันก็ผู้ให้ที่ผมบอกท่านนี้
อืม คือมันเป็นท่าที่ ต้องเริ่มจากแบร์ก่อนคืออย่างที่บางพูดให้ผมฟังว่าเรื่องเนี้ยคือ
ใช่
ก็ต้องแบร์ตอนแรกก็คือเราแบร์รับ เงินจากเขาก่อนพอแบร์พอมันเริ่มเต็มแล้ว เราก็เริ่มกำแล้ว เริ่มกำเริ่มให้คนอื่นแล้ว
อืม
ครับประมาณนั้น
แล้วก็มุมมองที่แบบว่าอ่ะอย่างตอนอยู่หน่วยฝึก เป็นไงบ้างอิสลามที่แบบว่าที่สัมผัสมาที่เคยเห็น
อืม คือผมพูดตรงๆเลยก็คือว่าคำว่าอิสลามเนี่ยคือไอ้ที่เราเห็นกันเลยในข่าวนะคือบางถามได้ผมอยากเปิดให้ทุกคนได้รู้เลยคือคำว่าอิสลามเนี่ยคือหนึ่งเลยผมมองว่าเป็นแบบว่าพวกหัวรุนแรง
อ่า อืม
พวกหัวรุนแรงเลยคืออย่างที่เราเห็นกันก็คืออย่าง ภาคใต้
อืม
ภาคใต้ก็เห็นหลักๆแล้วในต่างประเทศ ฆ่ากันแบบว่าโหดมาก
อืม
อย่างนู้นอย่างนี้ก็คือโอ้ผมมองว่าคนอิสลามเถื่อนอย่างพวกบางแถวบ้านผมเนี่ยคือถ้าว่าไปถึงก็คือแบบว่าถ้าว่าไปถึงแบบมุมกว้างๆเลยนะก็คือแบบว่า อย่างบางแถวบ้านผมเนี่ยคือเป็นนักเรียนเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยคือความโหดอะครับความโหดความอะไรเงี้ยผมมองไปอย่างนั้นเลยมีความโหดความน่ากลัว
อืม
ที่ว่าเรียกกันว่าบางโหบางนู่นนั่นนี่ก็คือผมมองว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าเดือด
อืม
พูดตรงๆเลยคือเดือดความน่ากลัวน่าเกรงขามอะไรประมาณนั้น
อืม
แต่พอผมมาได้มาเห็นจริงๆแล้ว ที่ละหมาดกัน ที่รักกันอยู่ด้วยกันเนี้ยคือผมมองว่า มันคนละแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคนละหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะคือแบบว่าจากเท่าที่มองอะผมไม่แน่ใจว่าผมจะใช้คำถูกหรือเปล่านะแต่คือว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคือแบบมันพลิกกันเลยอะจากเท่าที่ผมรู้มาเห็นมา
อืม อืม
ผมรู้มาว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แต่พอได้มาสัมผัสจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่คือช่วยเหลือกัน คือแบบช่วยเหลือกันดูแลกันคือแคร์กันอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่ารู้สึกแบบอบอุ่นรู้สึกแบบว่า มันใจต่อใจเลยอะบางคือแบบใจต่อใจเงี้ยและที่ผมชอบมากเลยนะคือแบบว่าการที่แบบว่าจับมือ
อืม
จับมือแล้วคือมาทำเงี้ยคือ
อืม อ่าสลาม
คำว่าสลามคือผมชอบใช่ใช่คือสลามแล้วเวลาเจอกันก็คือ
หลังละหมาดนะ
จับมือสลามมันรู้สึกแบบว่าถึงแบบใจต่อใจอะก็เหมือนกับแบบว่าการกอด
อืม อืม
เรารู้สึกกับการกอดกันเองอะเรารู้สึกยังไงอะมันก็รู้สึกแบบนั้นนะครับประมาณนั้น
อืม คือ ที่ฉันจะพูดอะสังคม เดี๋ยวนี้มันถูกเคลือบ มันเหมือนกับว่าอันนี้คือแก่นอันนี้คือสิ่งเคลือบสิ่งเคลือบซึ่งสิ่งเคลือบพวกเนี้ยมันเกิดมาจากพวก movie พวกตะวันตก ที่ว่าทำหนังให้เห็นว่าเอ้ยอิสลามเนี่ยโหดรุนแรงจริงไหม
จริงจริงจริงใช่ใช่
อ่าจะถามว่าอิสลามเนี่ย ถูกโจมตีด้วยกับหนังเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายเห็นนะแต่มันสอนให้เด็กตั้งแต่เล็กๆเนี่ย ก็ดูได้เด็กเล็กๆเนี่ยตื่นมาโตมาได้ดูเลยและเห็นว่าอิสลามเนี่ย
ใช่
เป็นโหดรุนแรงเห็นนะสังคมที่มันเคลือบอยู่
ใช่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 อ๋อ
แล้วถามว่าดูดิสังคมมันโหดร้ายขนาดไหน ทำร้ายผู้บริสุทธิ์โดยที่แบบว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย ปลูกฝังตั้งแต่เด็กที่เติบโตมาเนี่ยอันนี้คือสังคมของ movie เนี่ยของพวกหนังที่มันภาพยนตร์ต่างๆเห็นนะสังคมพอเรามันมองปุ๊บมันเคลือบไงถูกเคลือบแต่แก่นในแท้จริงๆเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ ว่าของจริงแล้วพอเราเห็นแก่นจริงๆแล้วอ๋อมันก็ไม่ได้เลวร้ายแบบที่คิด เพราะว่าสังคมมันถูกเคลือบไง มันก็เลยมองว่าอิสลามเนี่ยแบบนู้นแบบนี้ ประมาณนั้นแต่ความจริงแล้วก็คือหนังนั่นแหละหนังตามตะวันตกที่แบบเขาทำเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่เคลือบเลยเคลือบให้คนเรามองแบบนี้อิสลามเป็นแบบนี้ นั่นแหละ
แต่บางคิดว่ามันเป็นเพราะว่าหนังเหรอ
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ส่วนใหญ่ส่วน
คือเอาง่ายๆก็คือสื่อดีกว่าเพราะว่ามันมีพวกข่าวที่ออกมาอะไรเงี้ยคือเสนอข่าวก็อย่างที่
อ่าใช่ ใช่ ใช่
คิดเห็นกันเลยก็คือเสนอข่าวทางเดียว
ใช่
ซะส่วนใหญ่ประมาณนั้นก็คือสื่อดีกว่าพูดว่าสื่อประมาณนั้น
ประมาณนั้น แล้วเป็นไงครับในเท่าที่แบบรู้จักผมมาเนี่ย มีอะไรที่แบบว่ามองแล้วแบบประทับใจหรือว่าชอบเลยไหมครับในมุมมองของส่วนตัวที่มีกับผมเนี่ย
มองแล้วแบบว่าชอบเลยเหรอประทับใจเลยเหรอ
หรือว่าประทับใจที่มองว่าเออดีเลย
เป็นคนที่แบบว่าคิด แล้วคิดอีกคือผมชอบตรงที่ว่าบาง สอนความคำสอนนะบางคำสอนบางผมชอบมากเลยแล้วมันใช้ได้จริงแล้วซึ่งบางทำ
อืม คำ สอนอีกแล้ว <laughs> คำบอกดีกว่าคำบอก
บาง คำบอกดีกว่าคำบอก เป็นคำบอกดีกว่านะ
อ่า
คำบอกคือคำบอกบางอ่ะคือใช้ได้จริง ใช้ได้จริงแล้วบางทำจริงๆบางทำให้ผมเห็นจริงๆคืออย่างในโทรศัพท์อ่ะดูดิ แค่ตารางทำนู้นทำนี้บางคิดไปเผื่อพรุ่งนี้เลยเป็นคือมันเป็นการวางแผนใช้ชีวิตในอนาคต
อืม
ได้ดี นี่แค่เบื้องต้นที่ผมเห็นยังไม่ใช่ส่วนลึก
อืม
อย่างขนาดนี้เป็น คือถ้าในภาษาของพวกผมก็คือใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทรอบคอบประมาณเนี้ยก็คือ
อืม
ถ้ามาเทียบกับผมคือ ผมจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคืออย่างนี้คือถ้าสมมุตินะว่า มี5 บาท
อืม
มี5 บาท ผมก็ใช้ไปเลย5 บาทแล้วเดี๋ยววันต่อมาพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปทำงานเราก็จะได้ตังค์มาใหม่
อืม
ประมาณนี้แต่คือของบางใช้3 บาทเก็บ2 บาทไว้เพื่อวันต่อไปถ้าเผื่อไม่มีปุ๊บ ก็อย่างน้อย2 บาทนี้ก็ยังมีอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
อืม แล้วมุมมองเท่าที่แบบเห็นน่ะตั้งแต่มาขึ้นกองร้อยเนี่ย เป็นไงบ้างในการใช้ชีวิตของผม ถ้าเกิดแบบเท่าที่เห็นน่ะ
การใช้ชีวิตของบางเหรอถ้าขึ้นกองร้อยมาเลยเหรอ
อืมตั้งแต่เท่าที่เห็นน่ะ
ผมมองว่านะตอนแรกผมมองว่าบาง อย่างพูดอย่างเรื่องละหมาด
อืม
คืออย่างเรื่องละหมาดคือบางอยู่กับกลุ่มเพื่อนใช่ไหมกลุ่มเพื่อนกลุ่มบ้านอิสลามคนอิสลามด้วยกัน
อืม อืม
คือ บางก็ละหมาดก็ปกติคือเหมือนอยู่ในกฎระเบียบทุกอย่างก็ยังปกติอยู่ผมก็มองว่าตอนแรกอะผมมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอขึ้นมาทุกคนนะก็ต้องเปลี่ยนไปหมดแล้วไม่มีที่แบบว่าระเบียบหรืออะไรอย่างนี้หรอก
อืม อืม อืม
แต่คือบางขึ้นมาแล้ว ขึ้นมากองร้อยแล้วเนี่ยขึ้นมากองร้อยแล้วบางก็ยังเหมือนเดิม
อืม
เหมือนทำได้ดีกว่าเดิมอีกเพราะว่าคือบาง ตีสี่ที่ผมเห็นบางอ่ะคือ ผมเห็นจริงๆคือว่าคือ ผมเคยสัญญาไว้ว่าผมจะตื่นเช้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองผมจะตื่นเช้าผมก็คือด้วยความแบบว่าอยากรู้ก็คือแอบเลมาเหมือนกันเฮ้ย
อืม
บางเปิดแฟลชแล้วตีสี่บางคือว่ามันไม่มีหน้าที่หรือว่าที่อะไรที่แบบว่าถ้าพูดแบบตามธรรมดานะมันไม่มีหน้าที่ที่แบบ หน้าที่จริงๆของที่เราต้องทำในกิจวัตรประจำวันที่จะต้องตื่นเช้าขนาดนั้น
อืม
คือทหารของเราเราตื่นแค่ตีห้าตีห้าครึ่งเนาะแต่บางเล่นตีสี่คือตีสี่สิบกว่าผมเห็นบางอยู่
ที่ห้าครึ่ง
บางมานั่งละหมาดแล้วก็คือบางก็ต้องตื่นแต่ตีสี่เลยเพราะกว่าบางจะแต่งตัวก็จะอาบน้ำก็จะอะไรโอ้โหผมแบบ
เอออาบน้ำ
สุดยอดจริงๆบางผม
ทำเวลา
ใช่ผมแบบทำให้แบบบางประทับใจเลยก็คือแบบว่าอย่างผู้ใหญ่ที่สอนผมบางคนอะนะคือหรือรุ่นพี่ผมบางคนเนี้ย
อืม
หรือแบบว่าที่ผมเคยเจออย่างเงี้ย สอนผมคำพูดก็คือแบบว่าดีดีเลยคือเชื่อได้แบบว่าดีสุดสุดแบบสุดยอด
อืม
อะไรประมาณนี้แต่เขาก็ สวยหรูแค่คำพูดการกระทำเขาก็ทำไม่ได้แต่คือผมพูดไปเดี๋ยวก็ถามว่าผมไปอวยบังอีกแต่ว่าผมก็เห็นจริงๆ
อืม อืม
คือผมเห็นจริงๆว่าบังทำได้ผมถึงกล้าพูดผมถึงกล้าพูดออกกล้อง
อืม
เพราะว่าผมเห็นแล้วจริงๆครับ
โอเคขอบคุณ แล้วก็ แล้วก็น่ะ ตั้งแต่ เข้ามาวันแรกเนี่ยยันวันเนี้ย ได้อะไรจากหน่วยฝึกบ้าง
ได้อะไรจากหน่วยฝึกบ้างเหรอ คือผมได้การใช้ชีวิตนะการใช้ชีวิตการที่แบบว่าการใช้ชีวิตหนึ่งเลยคือการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ย สอง ระเบียบวินัยแต่ ผมก็ไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นหรอกก็คือว่าดีเยี่ยมขนาดนั้นหรอกแต่เศษเสี้ยวผมก็ยังมีบ้างคือบางแฟนผมยังงง
อืม
คือเมื่อก่อนผมกล้าพูดต่อกล้องได้เลยผมไม่เก็บ ที่นอนผมไม่เก็บ
อืม
ผมไม่เคยที่จะทำผ้าปูที่นอนผมตึง
อืม
ปล่อยคือผม คิดว่าผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งมาเขาบอกว่าการพับตื่นแล้วพับที่นอนเลยมันจะทำให้ที่นอนแบบว่ามีเชื้อหรืออะไรเนี่ยสะสมมันต้องปล่อยไว้งั้นแต่คือจริงๆอ่ะคือทำทหารมามันดูแล้วมันไม่เป็นระเบียบ
อืม อืม
มันไม่เป็นระเบียบซึ่งผมก็ลองพับตามที่หน่วยฝึกบอก
อืม
แล้วซึ่งกลับไปดูที่บ้าน มันเปลี่ยนแปลงได้จริงแล้วคือการใช้ชีวิตของผมเนี่ย คือเราเองไม่รู้หรอกเราเองจะไม่รู้แต่ซึ่งคนรอบข้างเขาบอกเรามาอย่างนี้
อืม
คือเราเปลี่ยนได้จริงๆ ครับประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ
อืม ก็ได้ แล้ว มีอะไรที่แบบว่ามีความรู้สึกอะไรที่แบบ จะพูดกับพวกผู้ช่วยครูหรือว่าผู้ฝึกหรือว่าอะไรที่แบบผ่านๆมามีไหมความรู้สึก
มีผมคือผมอยากจะบอกว่าผมขอบคุณมากๆจริงๆเลยคือ ตอนแรกเลยนะ ผมก็ไม่คิดว่า เขาจะเป็นครูที่แบบว่าตั้งใจหรือแบบว่าก็คิดว่าเขาแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะสอนเราที่แบบว่าให้ได้ดีอะไรขนาดนั้น
อืม
ก็แค่ผ่านๆมาผ่านๆไป แต่พอได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆความรู้สึกผมเปลี่ยน ความรู้สึกผมเปลี่ยนก็คือความรู้สึกที่แบบว่ามีต่อเขา
อืม
เขาก็แค่รุ่นตอนแรกผมก็คิดว่าเขาก็แค่รุ่นพี่ผัดคนหนึ่ง
อืม
สองคนสามคนคือผมก็คิดว่าเขาก็รุ่นพี่ผัดเราแค่นั้น แต่พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันปุ๊บ ไม่ใช่แล้ว
อืม
เขาคือเป็นทั้งพี่ เป็นทั้งครูให้ผมได้
อืม
คือเขาแบบว่าผม ไม่ได้อวยนะก็อย่างที่ผมบอกผมพูดทุกคำพูดที่ผมพูดไปคือผมไม่ได้อวยใครผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คือผมรู้สึกว่ามัน เกินกว่าคำว่าเป็นครูเป็นศิษย์แล้ว
อืม
มันก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเลยประมาณนั้นครับความรู้สึกของผมผมก็อยากจะขอบคุณมากจริงๆขอบคุณครูทุกๆท่านที่
อืม
ได้สอนผมมาได้มีความทรงจำดีๆต่อกันก็มันก็อาจจะมีทะเลาะบ้างนะ
อืม
จะมีทะเลาะบ้างอาจจะมีแบบ
ผู้ชาย
คอมเมนต์กันบ้างนิดหน่อยอาจจะมีไม่ชอบหน้ากันบ้างแต่พอจบมาแล้ว
อืม
ผมคนหนึ่งนะที่แบบว่า ไหว้ตลอดทำความเคารพตลอดคือผมไม่มีเมิน
อืม
ผมเห็นยังไงผมถึงเขาไม่เห็นผมก็ตะโกนเรียกเลยแบบตามไอ้นี่ของผมนะแบบดีใจที่ได้เจอผมบางที่ผมกอดเลยด้วยซ้ำครูบางท่านผมกอดเลยด้วยซ้ำ
อืมอืม อืม
คือผม ไม่ใช่เพราะเขาเราก็จะไม่มีระเบียบวินัยในวันนี้
อืม
เราจะไม่เป็นผู้เป็นคนในทุกวันนี้ประมาณนี้ครับ
อืมแล้วก็ เพื่อนล่ะมีอะไรบอกกับเพื่อน1/64ขอสอบ้างที่แบบผ่านๆมา
ก็ อันนี้คือตรงๆเลยก็คือขอบคุณตลอดเวลาจริงๆที่ทำให้ มีความทรงจำที่ดีมากขนาดนี้มันมีอยู่แล้วแหละว่าคน ที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะสวยหรูอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ทหาร164เนี่ย คือมันไม่ได้สวยหรูหรอกผมก็จะพูดตรงๆก็คือว่ามันมีทะเลาะกันมันมีคอมเมนต์กันมันมีไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่ ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือเหมือนแบบว่าสมัยเรียนอ่ะเพื่อนในสมัยเรียนอ่ะ คือมีทะเลาะกันบ้างมีนู่นมีนี่กันบ้างแต่พอลึกๆแล้วคือเรา แน่นแฟ้นกัน คือจบแล้วเรายังแบบว่า
อืม
เป็นเพื่อนกันเป็นรักกันมากกว่าเดิมอีก
อืม
คือจากคนที่มันไม่ชอบหน้ากันมันกลายเป็นคนที่แบบรู้สึกดีกลายเป็นคนที่รักกัน ได้เจอหน้าพวกเขาเราก็มีความสุข ครับคือมันถ้าให้ผมพูดผมก็พูดไม่หมดหรอกฟัง
มันเป็นช่วงเวลาสั้นมากที่แบบว่าเราจะบีบให้หมดมันบีบไม่หมดหรอก
ใช่มันบีบไม่หมด
มันก็ต้องพูดแค่แบบว่าอะไรที่นึกออก
ใช่มันบีบไม่หมดหรอกถ้าให้ผมอธิบายไปอะแต่ก็เอาที่ผมนึกออกหลักๆก็คือประมาณนี้ครับ
อืม ช่วงเวลาอยู่ในฝึกมันเหมือนกับเตาหลอมมาแหละนะมองดูแล้วอะเตาเมื่อไหร่ที่แบบว่า มีอะไรถูกโยนลงไปปุ๊บมันก็พยายามจะหลอมให้เป็นชิ้นเดียวกัน เหมือนกับคนต่างที่ต่างที่มาต่างนิสัยกันต่างบุคลิกพอเรามาเจอเตามันก็ต้องถูกหลอมให้เป็นเบ้าเดียวกัน เขาก็พยายาม จะทำให้มันเป็นแม่พิมพ์ให้เราทำตามแม่พิมพ์ไปเพื่อที่จะออกมาให้มันถูกต้องประมาณนี้แหละที่เขาอยากจะทำให้เราแต่มันเห็นความแตกต่างนะที่ว่าอยู่ในฝึกกับขึ้นกองร้อยมาวันแรกอะเห็นความแตกต่างได้เลย
อืม
จากซื้อของไม่ได้ก็ซื้อของได้เดินไปซื้อของกินได้กินได้กินขนม ได้นอนเวลาไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้เวลามีเยอะ
อืม
เราจะเห็นได้ว่า จากกองร้อยเนี่ยที่ว่าวันขึ้นกองร้อยอ่ะเวลาของทุกคนอ่ะมีเยอะมากขึ้นมีเวลามากขึ้น มันจะเป็นข้อแตกต่างอันนี้ผมมองว่ามันคือสิ่งที่แบบเขาพยายามทำให้เราเห็นว่าจุดนี้กับจุดนี้ มันต่างกันยังไงแล้วก็อย่าลืมตัวที่แบบเราเคยฝึกมา
ผมก็ขอพูดแค่สองคำสั้นๆเลยนะ ขอบคุณ ขอบคุณที่มอบความทรงจำดีๆ และ ไม่ดีก็คือความทรงจำที่เรามีต่อกัน
อืม
ไม่ว่าจะเพื่อนคนไหน ก็ขอขอบคุณขอบคุณมากๆที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของผม ผมขอบคุณจริงๆ
อืม
และครูก็เหมือนกันครูพี่ผมก็ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณที่ได้สอนผม ได้ให้ความรู้ผม ได้ดูแลผม ผมขอบคุณมาก ที่ได้ผ่านเข้ามาเป็นความทรงจำที่ดีครับ
อืม ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณที่ว่ามาให้สัมภาษณ์วันนี้ ก็ถ้าผมปลดไปก็ขอให้เองมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ แล้วก็ ดูแลลูกดูแลครอบครัว ให้ดี พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง แล้วไว้พบกันใหม่
ขอบคุณมากครับ
โอเค